สวัสดีครับ ที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยเป็นรถตัดหญ้านะครับรถตัดหญ้าแบบนั่งขับนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากหรอกแต่ก็ มีเข้ามาเยอะแล้วแหละ แต่บางคนเนี่ยอาจจะยัง ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ ลองนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็เลยนำมาฝากกันนะครับ ว่ารถตัดหญ้าแบบนั่งขับเนี่ย มันมีลักษณะแบบไหนนะครับเผื่อใครเกิดไอเดียจะได้ไม่ต้องไปสะพายเครื่องตัดหญ้าแกว่งไปแกว่งมาให้เมื่อยเอารถตัดหญ้าไปวิ่งตัดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ารถตัดหญ้าเนี่ยมันมีลักษณะยังไงบ้างเผื่อใครจะเกิดไอเดียแล้วก็หาไปใช้กันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย รถตัดหญ้าแบบนั่งขับ ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างเตี้ยมากๆนะครับเตี้ยมากๆความสูงเนี่ย สักเท่าหัวเข่าเท่านั้นเองนะสำหรับเบาะนั่งนะครับความสูงสักเท่าหัวเข่าแค่นั้นเองนะครับโดยปกติแล้วรถตัดหญ้านั่งขับแบบนี้นะครับก็จะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องจะอยู่ด้านหลังนะครับดูลักษณะนะจะเหมือนกับรถพวกรถแข่งโกคาร์ทอะไรพวกนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนชุดตัดนะครับชุดตัดจะอยู่ด้านล่างนะครับเป็นใบมีดตัดนะครับอยู่ด้านล่างนะครับอาจจะส่อง ไม่เห็นนิดนึงนะ ชุดตัดจะอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นชุดตัดจะ มีใบตัดอยู่ด้านล่างนะครับหมุน คอยตัดครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นคันสำหรับปรับระดับชุดตัดนะครับปรับให้สูงต่ำได้นะครับ มันค่อนข้างแข็งนะครับสังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมลองปล่อยดู ปรับระดับขึ้นลงนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ใครอยากได้ ตัดแบบ สั้นๆเลยก็ปรับระดับลงไปนะครับใครอยากตัดสูงๆหน่อยก็ปรับระดับขึ้นมานะครับสามารถปรับถาดใบตัดได้นะครับตรงนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ ลักษณะเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้อย่างตัวนี้เนี่ย18 HP ก็18แรงนะครับ18แรง ตัวเตี้ยใช้งานง่ายนะครับ ลองหาไปใช้กันนะครับรถตัดหญ้าแบบนั่งขับ ผมว่าน่าจะไวนะไวกว่าตัดด้วยมือนะครับแต่ก็อาจจะเหมาะกับ เรียกว่าสนามหญ้า ที่เป็นพื้นกว้างๆนะครับอาจจะไปวิ่งตาม ตัดตามหัวคะนานี่ก็จะยากนิดนึงนะครับสำหรับ ใครที่มีสถานที่เป็นลานกว้างนะครับอย่างเช่น ลานหน้าบ้าน หรือว่าก็ ลานของ ที่สาธารณะที่เป็นลานกว้างๆก็เหมาะนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับสวยเหมือนกันนะครับส่วนระบบขับเนี่ยก็จะมี มีเร็วมีช้าด้วยนะ เขาจะใช้เป็น ถ้าดูนี้น่าจะเป็นเต่า แล้วก็อาจจะเป็นกระต่ายก็คือช้ากับเร็วประมาณนั้นนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลังเต่ากระต่าย แล้วก็ปรับระดับขึ้นลงอยู่ทางซ้ายนะครับ ส่วนชุดข้างหน้าก็จะมี ชุดพวงมาลัยขับเหมือนทั่วๆไปนะครับ สวยครับเหมาะ น่าจะลองนำไปใช้กันเผื่อจะทำให้งานเร็วขึ้นนะครับเผื่อทำให้งานเร็วขึ้นนะครับ คันนี้เนี่ย น่าจะหลักหมื่นนะครับ สัก 3-4 หมื่น ประมาณนะประมาณนะครับ น่าจะขายกันอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ โอเคนำมาฝากกันนะครับเผื่อใคร เห็นรถตัดหญ้าแบบนี้แล้วเกิดไอเดียอยากหานำไปใช้นะครับ เป็นเครื่องทุ่นแรงไปประหยัดเวลานะครับ ก็จะได้ ไปหาดูกันนะครับ อันนี้เรียกรถตัดหญ้าแบบนั่งขับนะครับ ก็ น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเครื่องจักรอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะครับ ก็ จะ เอามาให้ดูกันนะครับ จะได้เกิดไอเดียนะครับนำไปใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยไปแล้ว สวัสดีครับ